สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการหุ้นน่าสนใจนะครับ วันนี้เรามา พบกับหุ้น น่าสนใจตัวหนึ่งเป็นหุ้น ร้านขายยานะครับผมนะ เป็นหมวดหมู่ของกลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ก็มีราคา ลงมาจากประมาณสัก สามสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับ โดยราคาลงไปต่ำสุดที่ราคา เก้าจุดสองศูนย์ บาทนะครับ เป็นหุ้นที่น่าสนใจตัวหนึ่งซึ่งเหมือนว่ากำลังจะกลับตัวนะครับ ตอนนี้ราคาก็ ยกโลยกไฮขึ้นนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูอีกตัวนะครับ ซึ่ง ราคานี่คิดว่าอยู่ในโซนล่างเลยล่ะครับผม ไงฝากเพื่อนๆผู้ติดตามลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณมากครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ